สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีล้างหัวก๊อกนะครับ หัวอะแดปเตอร์นะครับ สำหรับ หัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เวลามีตะกันนะครับ เวลา มีตะกันขวาง ตัวฟิลเตอร์ของเขานะครับ จะทำงานไม่เต็มที่นะครับ วิธีการถอดก็ใช้ประแจเบอร์ ยี่สิบสอง นะครับหรือประแจเลื่อนนะครับ ถอดออกมาประมาณนี้ครับ อันนี้เราถอดก่อนหน้าแล้วครับ เราใช้ประแจเลื่อนถอดนะครับอ่าหลังจากดูตะกันตรงนี้แล้วไม่มีนะครับ ไม่มีเราก็มาดู อีกอย่างนะครับ ก็ดูมารีเช็คกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ขั้นตอนทำความสะอาดนะครับ ให้ส่องดูกับไอ้ต้านแสงนะครับ นะครับ สังเกตดูนะฮะน้ำจะไม่มีแสง ส่องทะลุมาเลยนะครับผม นะครับ ค่อยๆหมุนดูนี่คือเกิดอาจากอาการของ คราบหินปูนหรือว่าตะกันเล็กๆนะครับ ไปขวางรูอยู่นะครับไอตัวสีแดงนะครับ ตัวสีแดงด้านหน้านะครับ จะไม่มีแสงเลยนะครับ วันนี้วิธีการทำความสะอาดของเรานะฮะ เราจะใช้ อุปกรณ์ สองสาม อย่างนะครับผม นะครับ เพื่อทำความสะอาดตรงนี้นะครับ ตามมาดูกันครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกคือน้ำยาล้างจานครับ นะครับ น้ำยาล้างจานนะครับ สั่นไหลนะครับ และแปรงสีฟันเก่าๆหรือว่าใหม่ๆก็ได้นะครับ ขอให้ใช้แข็งๆหน่อยนะครับ อ่านะฮะแปรงแข็งๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาทำความสะอาด อ่าเอาออกมาก่อนนะครับ ดันออกจากบล็อกมาก่อนนะครับ ผม จากเบ้านะฮะ นะครับ ค่อยๆขัดไปนะครับ สำหรับไอ้ตัวนี้เป็นมันจะดูดอ่าเหมือนกาอ่ากาลักน้ำนะครับเออไม่ใช่ดิอ่า มันจะดูดอากาศเข้ามาเสิร์ฟนะครับ มาเสิร์ฟให้เป็นการประหยัดน้ำนะครับ ผมเป็นอะแดปเตอร์ดึงอากาศด้านนอกมาช่วยนะครับ พอเวลาตันนี่จะทำงานไม่เต็มที่นะครับ ต้องกลับกลับย้อนไปดูนะครับ วิธีการถอดแยกชิ้นนะครับ ผมใช้มีดคัตเตอร์นะครับ หรือมีดทำครัวก็ได้นะครับ ผมค่อยๆงัดตามภาพดูเลยครับ ผม นะฮะประมาณนี้นะครับ ค่อยๆดันค่อยๆงัดออกมานะครับ ผม หลังจากทำความสะอาดด้านนอกแล้วยังไม่โอเคก็ต้องถอดด้านในมาครับ อ่ามันจะถอดยากหน่อยนะครับนิดหนึ่งฮะก็ไม่ยากมากเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับแยกชิ้นออกมาแล้ว ครับแล้วเราก็มาทำความสะอาด ทั้งสองด้านเลยครับตอนนี้นะครับผม ล้างต่อไปนะครับผม อ่าครับเวลา ขัดเสร็จนะครับให้ใช้น้ำนะครับน้ำสะอาดนะครับล้างดูนะครับผม แล้วมา ส่องต้านแสงดูอีกทีนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในที่มืดให้ใช้ไฟฉายนะครับไฟฉายนะฮะไฟฉายก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีแสงสว่างหรือว่า มีหลอดไฟก็ส่องตรงหลอดไฟก็ได้นะครับผมนะครับเริ่มแล้วฮะเริ่มมีแสงลางๆครับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับผม อ่านะครับ เทคนิคการส่องกับไฟฉายก็ประมาณนี้นะครับผม นะฮะอ่าเห็นแสงไหมครับนี่ฮะชัดเจนครับ ทุกอย่างทุกหัวก็ครับล้างประมาณนี้นะครับผมใช้แปรงสีฟันนะครับน้ำยาล้างจานนะครับขัดขัดเข้าไปนะครับผม อ่าจะเห็นแสงทุกรูเลยนะครับผม อ่าเนื่องจากเราทำความสะอาดแปรงสีฟันก็จะ ขัดขัดขัดมันก็จะดันดันออกมานะครับผม ชิ้นส่วนสำคัญพวกนี้มีขายทั่วไปนะครับชิ้นละไม่แพงนะครับแต่ว่าต้องดูให้ถูกรุ่นนะฮะมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมสำหรับ เบื้องต้นก็ให้ล้างประมาณนี้ก่อนสมมุติว่าตัวไหนที่เอาไม่อยู่แล้วก็ให้หาซื้อได้นะครับให้ search ดูนะครับผมมีเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่า ดูให้ตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบคืนกันนะครับและไปลองกันว่ามันจะโอเคไหมนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามด้วยนะครับผมขอบพระคุณสำหรับทุกท่านนะครับ ที่กรุณาติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ ถ่ายคลิปต่อไปนะครับผม นะครับเนี่ยฮะไฟฉายส่องได้ทุกอย่างนะครับส่องต้านแสงนะครับเห็นไหมฮะจะสว่างนะครับอันนี้คือเราต้องล้างหมดนะครับล้างทั้งตัวสีแดงนะฮะ แล้วตัวสีดำนะครับล้างอันนี้ก็การประกอบก็เหมือนที่เราถอดออกมาครับดูมุมดูอันนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ดันเข้าไปนะฮะเขาจะเป็น ดินเปเปอร์นะครับล็อกปักเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรามา test ของจริงกันว่ามันจะโอเคไหมนะฮะ มันจะดีขึ้นไหมนะครับ มาใส่หัวก๊อกกันนะครับผมตามมาดูกันครับผม อ่านะครับ หัวก๊อกรุ่นนี้จะมียางนะครับ มียางมียางกันซึมอยู่หนึ่งตัวนะครับ ผม อย่าให้หลุดนะครับ ระวังนะครับ เวลาถอดนะครับ อันนี้เอามือหมุนเปล่าๆดูก่อนนะครับ ถ้าโอเคแล้วค่อยใช้ประแจอัดเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ นะฮะหรือว่าใช้ผ้าก็ได้นะครับ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องแน่นมากนะครับ ผมเพื่อจะถอดล้าง ต่อไปนะครับเผื่อไม่มีประจงประแจนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผม ดีขึ้นนะครับใส่กลิ้งหน่อยนะครับถ้า นะครับ อากาศก็จะดูดเข้ามานะครับ น้ำโฟดีนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ช่อง Pop Amazon